ครับโชคหมานแล้วเห็นแล้ว เห็ดปวกเห็ดปวก นี่หมานเห็ดเห็ดปวก นี่ โอ้โห ที่ไม่เคยเกิดมันก็เกิด เห็นไหม ที่ไม่เคยเกิดมันก็เกิด อยากถามเจ้าของนาจัง ที่นี้มันเคยมีเห็ดปวกขึ้นไหม นี่ นี่ก็เห็ดปวก หนึ่งดอก นี่ เห็ดปวก โอ้มัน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  เอฟ ซี ทุกคนเรามายามตุ่มเนาะ มันเห็ดปวกแล้วหนึ่งดอก นี่ดอกบานแล้ว นี่สอง สองจุ่มแล้ว มัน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  สาม ดอก สี่ดอก นี่ อาจจะเกิดหลายเนาะอาจจะเกิดเยอะอยู่ แต่เราหาไม่เจอเนาะ เราบังเอิญเท ตุ้มครับ เอฟ ซี ทุกคน เรายามตุ้ม นู่นตุ้มลำนั้น แล้วเราเอามาเทตรงนั้น ก็เลยเจอ เจอตรงนี้สามดอกเนี่ย ก็เลยมองหาดู เลาะหาดูเนาะ ก็เลยเจอเนี่ยนี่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  นี่เห็นไหม ซูมไม่ใกล้ นี่นี่นี่ นี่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  มัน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 เห็ดปวก แต่นู่นอยู่กอไผ่เยอะเลย มองไปดูตรงกอไผ่เห็นเยอะเลย หักเอาแล้วเนาะ หัวเชื้อมันอยู่ข้างล่างแล้ว เราต้องหักเอาเนาะเราไม่ถอน นี่ ไม้แย่แบบนี้ก็ได้เนาะ มันสั้นเห็ดปวกเห็ดปวก เห็ดปลวก <laughs> ไม้แย่ ดีๆก่อน ไม้ไผ่ไม้ไผ่ที่ดีก่อนครับ หาไม้ไผ่ดีๆอยู่ไหน เดี๋ยวแย่เอานี้ก่อน ในช่วงที่เรา หาไม้ไผ่เราเจออีกแล้วครับ เจอตั้งเยอะเลย Yes ซูมกล้องกลับคืนก่อน เนี่ยเรามาหาไม้ไผ่ตรงเนี้ย เนี่ย มันขึ้นเป็นจุ่มๆเลยเนี่ย นี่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  สองสาม นี่อยู่แถวนี้ขึ้นเต็มเลย นี่ อันนี้เริ่มจะบานแล้วเนี่ย เนี่ย เนี่ยบานแล้วเนี่ย เนี่ยตรงนี้บานแล้ว นี่ นี่บานแล้ว นาเจ้าของนาเขาไม่ได้มาทางนี้ละมั้ง เขาเริ่มไม่เห็น นี่ ผักบอที่นี่ เอฟ ซี ทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตเก็บเห็ดกันครับ ครั้งแรกในชีวิตนั้นเนี่ยที่เรามาอยู่ภาคกลางเนี่ย นี่ เห็นบอ นี่เห็นบอ เดี๋ยวจะพาไปดูที่มันเยอะๆอยู่ข้างกอไผ่เนาะ เรามองเห็นไกลๆ ไผ่ ใครๆก็อย่าเพิ่งเข้ามาเด้อ <laughs> ถอนเลย ถอนยากครับ เอาแต่อันนี้มัน ส่วนรากก็เอาไว้ปีหน้าเนาะ เผื่อมันจะเกิดอีก เราเพิ่งรู้ว่า อยู่ภาคกลางเนี่ย มีเห็ดปลวกขึ้นแบบนี้ด้วย เนาะ เราอยู่วิเศษชัยชาญอ่างทองเนาะ นี่ ถอนเอาเลย อยู่ในตัวอำเภอเลย นี่ นี่ เวลาถอนได้ออกรากแบบนี้นะครับเห็ดปวก มันหมานวันนี้โชคหมานเนาะ โชคหมานจังเลย เด็ดเอาเลย ถ้าได้ขามันก็ได้ เราบังเอิญมายามตุ้มเนาะยามตุ้มก็ได้ปลามาสองตัว ติดตามชมคลิปยามตุ้มด้วยนะครับ เดี๋ยวให้ไปดูเยอะๆก่อน ไปเก็บที่เยอะๆก่อน แถวนี้อาจจะมีอยู่นี่ แต่เรายังไม่เล็มหาเลย แถวนี้ อาจจะมีอยู่เนาะ แต่เรายังไม่เล็มหา นู่นมันอยู่กอไผ่นู่น นี่ นี่ ตรงต่อมะพร้าวต่อต้นมะพร้าวตรงเนี้ย ขึ้นไม่ได้ มีรอย รอยอะไรแกะ อาจจะเป็นรอยหนู รอยกระแตละมั้ง นี่ เกิดตามนี้เนี่ย ถ้าเดินเข้ามาก็เหยียบเลยเลยเนี่ยเนาะ หักเอาเลย เอาได้เท่าที่เอาได้ นี่หักเอาเลยมันสั้นๆเอง ดินมันแข็ง นี่เห็ดปวก นี่อยู่ตรงนี้ก็มีนี่ นี่ นี่พี่ทุกคน เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเนาะ ดูใกล้ๆ นี่เห็ดปวกเห็ดปวก <laughs> เอ้ยมัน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  เอฟ ซี ทุกคนมันมัน คักบอที่นี่ เดี๋ยวให้ดูก่อนเดี๋ยวค่อยเก็บนี่ นี่มัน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 อันนี้บานแล้ว เนี่ยอันนี้บานแล้ว นี่มันมันมันมีแค่นี้มั้ง มีแค่นี้ละมั้ง เนี่ยพอเห็นแค่นี้เนาะ อาจจะมีแค่นี้แหละ สิ่งที่มองไม่เห็น ดินมันแข็งริมริมนี้ก็ไม่เห็นเลย อาจจะมีแค่นี้แหละ พอได้ปนอยู่เนาะ ดูแถวนี้ก็ไม่มี นี่ แถวนี้ก็ไม่มีเนาะ <coughs> ไม่มีหรอก มีแค่นั้นเอง เดี๋ยวจะเล็มหา ว่าจะได้เยอะขนาดไหนพอได้ตำน้ำพริกบ่ <coughs> พอได้ตำพริกบ่ นี่ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนครับ พอได้ตำน้ำพริกบ่ ดินแข็งนะเนี่ย นี่หักเอา ถอนไม่ได้หรอก อย่าให้เกิดปีหน้าเลยนี่ มันสั้นกระตุดกระตุดเองเนี่ย หัก หักลากออกพอดีเลย นี่ พอดีเลย เป็นตอ ตอมะพร้าว อยู่ข้างกอไผ่ ไหนเยอะอยู่เด้อ ได้เยอะอยู่เด้อ เอฟ ซี ทุกคนได้เยอะอยู่เด้อดีใจด้วย ที่ได้เห็ดปวกกิน ปีนี้ เรามาอยู่นี่ห้าปีแล้ว ห้าหกปีแล้วมั้ง เพิ่งมารู้จักว่าเห็ดปวกมันอยู่ภาคกลางได้ เราอยู่อำเภอ วิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง ถิ่นฐานบ้านเกิดนู่น สุรินทร์บุรีรัมย์นู่นน่ะ ถิ่นฐานบ้านเกิด หมดหมดหมด อันนี้มันหมดแล้ว เดี๋ยวไปเก็บ ดอกที่บานก่อนเนาะ ให้ดูคนเก็บเห็ดนะ อ้างอ้าง เอฟ ซี ก่อนนะ <laughs> นี่อ้าง เอฟ ซี ก่อนเนาะ เห็ดเด้อเห็ด เห็ดเด้อ เอฟ ซี ทุกคนเห็ดเก็บเห็ดนำการ ครั้งแรกในชีวิต ที่มาเก็บเห็ดในพื้นที่ อยู่ภาคกลาง ก็ได้ปนอยู่เนาะ เห็ดปวก เอามาอวด เอฟ ซี ก่อนเนาะ <laughs> ครั้งแรกในชีวิตที่เราได้เก็บเห็ดปวก อยู่ในภาคกลาง อยู่ที่วิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทองครับ อยู่ในตัวอำเภอเนาะ นี่ก็นา ทุ่งนาของน้าเขาครับน้า เขาก็อยู่สุรินทร์เหมือนกัน แต่เขามาเป็น ตั้งถิ่นฐานอยู่นี่ นี่เขามีครอบครัวอยู่นี่ แต่เราก็มาอาศัยเขา พึ่งพาอาศัยเขาก็นี่ ในที่นี้ก็มีด้วยเนาะ มันมันครับอุดมสมบูรณ์อยู่ครับ นี่ ก็ประมาณนี้แหละครับ เอฟ ซี ทุกคน เดี๋ยว เก็บก่อนครับหาเล็มดูก่อนเนาะว่าจะมีเยอะขนาดไหน เดี๋ยวมาเก็บก่อนครับผมเก็บเสร็จแล้วครับเดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วครับ เห็ดปวกก็ได้พอ นะปลำตำน้ำพริกอยู่เนาะ ได้ถุงหนึ่งนะครับ เราวนหา มองไม่เห็นเนาะ ส่วนยามตุ้มก็นี่ได้ปลาหมอมาสองตัว ยามตุ้มกับปลาหมอสองตัว ต้มที่เราดักไว้หลายวันแล้ว เนี่ยดักไว้ตรงเนี้ย ต้มปลากดปลาขยงแต่ปลาหมอมันเข้า เห็ดปวก เราเลาะหาจน เนี่ย ดำๆแถวเนี้ย มองหายากครับ มองหายากนี่นี่นี่ นี่มองไปมองมาก็เจออีกแล้วเนี่ย เนี่ยกำลังขึ้นเนี่ย นี่ ไปไปมาก็เจออีก <laughs> โอ้ หลบตา นี่กำลังดันขึ้นเนี่ยดินมันแตกขึ้นเนี่ย เขี่ยเอาได้ไหม ไหนๆก็มาแล้ว ใช่เหรอ ไม่ใช่นี่นะ มันขึ้น นี่ ตรงนี้ขึ้นเยอะเลยนี่ นี่เราเดินเหยียบนี่ เหยียบแบนแต่แต่เลยนี่ นี่ มองยาก มันดำเนาะ มัน หลบตาคนได้เนาะเลี้ยงคนได้ นี่ เราบังเอิญโชคหมานวันนี้ โชคสองชั้นเลยได้ปลาด้วย นี่ เดินเหยียบนี่ นี่ เห็ดปวกเท่านั้นน่ะ โอ้เราหายากเนาะ เราหา มองยากมองเย็นมันดำไง งัดออกเนี่ยไม่ลึกหรอกครับดินมันแข็ง งัดออกแบบนี้ ถ้าเราถอนได้ก็ถอนเลย ถ้าได้รากมันก็ดี แต่รากมันเดี๋ยวมันก็เกิดอีกปีหน้า ถ้าฝนดีนะ ปีนี้ก็ฝนดีอยู่นี่ มันถึงได้เกิดขนาดนี้ เดี๋ยวเอาไปแช่น้ำแล้วก็ล้าง แช่น้ำให้ดินมันออกเนาะ ล้าง ทำเมนูอะไรเนาะ เอฟ ซี ทุกคน เมนูอะไรเนาะ เราไม่เคยทำด้วย เคยแต่แกงแกง แกงยอดมะขามแค่นั้น เราเคยทำแบบนั้น แกงแบบง่ายๆแบบบ้านๆ นี่ หมกใส่ใบใบมะขาม แต่เราไม่เคยตำน้ำพริกเลยเนาะ เห็ดปวก ตำน้ำพริกมันจะอร่อยไหม นี่ก็ได้ตรงหนึ่งเลย ประมาณ สองขีดแล้วมั้งเนี่ยอาจจะถึงสองขีดสามขีด รวมกับดิน เคลียร์ไปเคลียร์มานี่ เดี๋ยวก็เจออีกนะ ดินมันแข็ง ที่เขาจอดรถสูบน้ำตรงนี้ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยก็เลยไม่ได้มาสูบ ก็เลยมันเกิด นี่ ไปไปมาก็เห็นอีก นี่ อันนี้หอย อันนี้กิ้งกือมันกินแล้วเนี่ย กิ้งกือมันกินแล้ว กิ้งกือหอยทากมันกิน ไปไปมาก็เห็นอีกแล้วนี่ ถ้าพื้นที่มันชุ่มชื้น ฝนตกบ่อยๆขนาดนี้ มันก็เกิดนะ ไปคลิปจะยาวไปเนาะแค่นี้แหละครับกลับบ้านครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมให้กำลังใจครับผม ขอฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะครับ เห็ดปวก เห็ดปลวก ปลวกมันกิน ไปเกิดตามปลวก ปลวกอยู่ที่ไหนเกิดที่นั่น แล้วแต่ความชื้น เชื้อราเห็ด เชื้อเห็ด ไปตามปลวก ปลามขึ้น ได้มาตกปลาเลยตกปลาหมออาจจะติดอยู่ มาเก็บตรงนู้น แต่ริมนี้มันไม่ไม่เกิด นู่นริมนู้นเก็บแล้ว ดอกบาน ช่วงนี้ เราไม่มีเวลามาตัดเลยท่อนไม้เนี่ยตัดเอาไว้เผาถ่าน ถ่านหมดแล้ว สวัสดีครับ มันมันครับผม หลานอยู่ บ้าน เคยเพ้ออักเลยจอดห่อนกูแน่
ตามมาดูนะครับ
ดีๆเมตรบาท
วางหลังกัน
ไปเอาถ้วย
นี่
เอาถ้วยมาให้ยายเร็ว
เพิ่กนเนี่ย
เออขูดขูดใส่ถุงนั้นก็ได้
เอาเองดีวะ
ฮะ บนเนี่ยน่ะ
เดี๋ยวลุงจะตบบังแก่
ตรงที่เราเผาถ่านนั่นแหละ
อ๋อ
ตรงนั้น ตรงตรงที่เราถ่ายคลิปนี่แหละเดี๋ยวเดี๋ยวได้ดูครับ
ตั้งเลย
เอฟ ซี ทุกคน
รวยรวย ดูนี่ทำ
มาดูด้วยไอ้น้อง
ดอกสวยๆเลย
ไอ้น้องดูด้วยไอ้น้องดูด้วย
นี่นี่ หางยาวๆนี่ขูดขูดแต่ดินออกก่อน
อืม
แต่
ค่อยไปล้าง
ไม่มีใครมี
ไม่งั้นมันจะ เละ
ให้ตับเต่าเหรอ
ขูดดินตอนนี้เฮ้ยอย่าอย่าไปหยิบบีบดิเห็ดปวก
ลงไหมตอนนั้น
มากินได้ปะ
กินได้
แล้วมากินยังไง
เอาไปตำน้ำพริกหรือเอาไปแกงก็ได้เอาไปผัดเอาไปยำแล้วแต่จะทำ
เย้
ให้น้องดูด้วย
ดู เราขอใส่อันนี้นะครับ
ไม่ให้กินหรอก
อืมដាក់บนเนี่ย
นี่ครับ
ที่สอง
สองไอ้ขี้
ใส่เขาอาบน้ำ อาบน้ำทุกวันแต่ว่าอาบวันละนิดวันละครั้งวันละครั้งเออ
อืม อืม
เก็บ ฟาดให้เอาผ้าห่ม
ไม่มีว่าฉันเริ่มยายเฉย
ไม่ไม่เอาผมผ้าเช็ดขี้มูกยาย
ถ้ามันเปียกมันจะเปื่อยครับ เอฟ ซี ทุกคน
ไม่นั่นของยายนะ
เราต้องขูดขูดแบบนี้
ยายไม่เคยใช้เอ้ยยายใช้ไปแล้ว
ถ้าเราจะทำกินเราต้องล้าง
ยายเอา อันนั้นอะไปถูตูด
เนี่ยไว้ตอนเย็นเนาะ ทำข้าวตอนเย็น
ก็ยายกู ก็ยาย
พกแกงอยู่นี่แต่มันอันนั้นใส่น้ำเยอะ ตำน้ำพริกดีกว่า
บอย
เนาะเอาไปตำน้ำพริก ป่น
ร้องไห้เลย
ป่นใส่ปลาทู <laughs>
เหมือนหนู
ไว้ มึงไป
ไหลไม่ตรงราง
อยากจะให้แนะนำว่าอยากจะแนะนำว่าทำเมนูอะไรต้อง
ไหลไม่ตรงราง
คอมเมนต์มาครับ ว่าจะทำเมนูอะไรเนาะเห็ดเนี่ย
เป็นที่ ที่ระเบิด รวน รวน
ปลายฝนต้นหนาวครับ เอฟ ซี ทุกคน ถึงจะได้เจอเนาะเห็ดปวก
เบื่อไอเดือน ไม่เบื่อ
นี่ก็เดือนตุลา กลางเดือน ช่วงวันที่เท่าไหร่วันที่สิบสี่วันนี้ วันที่สิบสี่วันนี้ มันมันครับ